สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนตุลาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ Six of Wands เกิดขึ้น แล้วก็เป็นSeven of Wands เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไพ่Five of Swords เกิดขึ้นไพ่ The Sun แล้วก็เป็นไพ่5ไม้ The Hierophant โอ้10ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Swords ราชินีถือถ้วย ไพ่ Three of Wands ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่2เหรียญอิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ The World ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวกันย์ได้เป็นไพ่5ดาบเกิดขึ้น5ดาบเนี่ยเป็นไพ่เนกาทีฟก็จริงนะครับมันเป็นไพ่ของการต่อสู้ทรยศหักหลังหรือมีปัญหาในเรื่องของ mindset ความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งจิตตกอย่าเพิ่งปิดคลิปอย่าเพิ่งที่จะคิดอะไรมากจนเกินไป มันหมายความว่าใครที่กำลังทะเลาะกัน ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องทะเลาะกันแปลว่าใครที่กำลังทะเลาะกันเนี่ยกำลังมีปัญหากันหรือกำลังมีความไม่เข้าใจกันมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์มีปัญหาที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับมีไพ่5มีไพ่ใบนี้เลยคือ Five of Wands เกิดขึ้นด้วย คือ2ใบนี้เป็นการที่ทะเลาะกันไม่พอนะครับเป็นการทรยศหักหลังกันมีปัญหากันไม่เข้าใจกันหรือบางทีแล้วมันอาจจะเกิดจาก mindset ของเรากับเขาอะที่เหมือนกับสวนทางกันไม่เป็นไปตามสิ่งที่เรานั้นต้องการหรือมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันซึ่งมันอาจจะมาจากเหตุบางอย่างที่อาจจะไม่เป็นเรื่องก็ได้เช่นกันไม่ได้แปลว่า ตัวคุณเองกับเขาจะแบบ ทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ทะเลาะกันสุดท้ายมันอาจจะมีการจบแล้วก็เลิกลากันไปถามว่ามีไหมมันก็มีบ้างนะครับตอนนี้ถ้าเราดูในดวงชะตานะครับดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ของคุณเนี่ยโคจรเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือน เกษตรนะครับก็คืออยู่ในตำแหน่งเล็งกับลัคนาเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งมากในรอบ12ปีแต่ตอนนี้ดาวคู่ของคุณเนี่ยคือโคจรถอยหลังอยู่ที่ราศี มีนใช่ไหมครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีช่องว่างระหว่างกันความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่พัฒนาไม่ก้าวหน้าแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาและเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นเพราะจากการที่เราอาจจะไม่รู้หรืออาจจะเกิดจากการที่เขานะครับนิ่งไปเงียบไปไม่ตอบไม่อะไรสักเท่าไหร่มันเลยทำให้เกิดปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่ไพ่บอกนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกแล้วก็ร้อยเรียงกันไปว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาที่มันเป็นอุปสรรคแล้วมันไม่ตอบโจทย์มันไม่ได้ดั่งใจคุณอย่าพึ่งที่จะรีบแล้วก็เร่งจนเกินไปมีไพ่ใบนี้เลย Seven of Wands เกิดขึ้น ถ้าคุณพยายามเร่งเกินไป ตื้อเขามากเกินไป อยากได้ commitment เกินไป อยากจะเอาทุกอย่างให้ได้เร็ววันนะครับ อยากจะให้ทุกอย่างนั้นมันเป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการ เขาบอกเขาจะมาขอคุณ เขาบอกเขาจะให้ commitment คุณ เขาบอกเขาจะมา แต่งงานกับคุณ แต่ไหนตอนนี้มันคืออะไร ทำไมเงียบไป นิ่งไปคืออะไร ทำไมไม่เป็นไปตามสิ่งที่ตกลงกันไว้ นั่นหมายความว่าไง บางคนก็ไม่เข้าใจ บางคนก็ไม่รู้ บางคนก็รู้สึกว่าทรยศถูกทรยศถูกหักหลัง อย่างที่ไพ่บอก เห็นไหม เป็นการทรยศหักหลังกันแบบเนี้ยนะครับ มีปัญหากันแบบนี้เป็นต้น เรียกร้องกันแบบนี้เป็นต้น แล้วก็รีบ แล้วก็เร่ง แล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ มีอารมณ์เหนือเหตุผลนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ดาวมันผลักองศาอยู่ทั้ง3ดวง มันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูไม่เป็นผลไง แล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบมันสุดจะทนกับการ action แล้วอะมันก็เลยทำให้ทุกอย่างนั้นดูเหมือนกับไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณนั้นคาดหวังเอาไว้ ไม่ได้ดั่งใจแล้วก็นอยด้วยนะครับ มีไพ่ใบนี้เลย Nine of Swords เกิดขึ้น แต่อยากจะบอกนิดนึงว่าไพ่10ถ้วยมันปรากฏอยู่นะ ไพ่ The Sun ปรากฏนะ ไพ่ ราชินีถือถ้วยก็ยังปรากฏอยู่นะ แปลว่าคุณยังมีโอกาสมีความหวังนะ ถ้าคุณยังรู้จักที่จะสงบนิ่งนะครับ พยายามเรียนรู้ไตร่ตรองตรึกตรองตัวเองให้ดี balance สมดุลตัวเองให้ได้ ไพ่ The Hierophant The Hierophant เนี่ยสังเกตดูนะครับ หน้าไพ่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่กำลังทำ เขาเรียกว่าเหมือนกับทำโยคะก็ได้กำลังฝึกจิตนะประมาณนี้เพื่อให้เราเกิดความ ปล่อยวางนะครับ ดาวความรักเขาถอยหลังอยู่ นะครับ แล้วเราจะทำให้ความรักมันไปข้างหน้าได้ยังไงล่ะ ในเมื่อตอนนี้ดาวมันถอยหลังอะ จักรวาลใบนี้ไม่มีใครไปฉุดลังได้อะเราก็ต้องเป็นไปตามเกมของจักรวาล จักรวาลเขาบอกให้เราหยุด เราก็ต้องหยุดเหมือนกับเราจะไป ติดต่องานราชการในวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ มันหยุดอ่ะมันทำไม่ได้คุณก็ต้องรอถูกไหมครับอันนี้อยากจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าดวงดาวมันถอยหลังอ่ะมันก็เหมือนกับดาวมันหยุดน่ะ เวลาเราไปติดต่องานราชการวันเสาร์อาทิตย์คุณทำได้ไหมคุณก็ทำไม่ได้คุณก็ต้องรอวันจันทร์นั่นใช่ไหมนี่ก็คือสาเหตุที่คุณต้องรอดาวมันเดินถามว่าดาวมันจะเดินช่วงไหนล่ะก็คือ2ธันวาคม2565นี้ถามว่ามันนานขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆก็ประมาณเดือนกว่าเกือบ2เดือนนะเนาะก็โอเคมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงกับการเยียวยาการรอคอยการอดทนการดิ้นรนการแสวงหามันเป็นสิ่งที่มนุษย์เราจะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ เราเป็นแค่เศษผงธุลีในอวกาศในจักรวาลในโลกใบนี้แล้วเราจะเอาอะไรไปเปลี่ยนแปลงกับจักรวาลในแรงดึงดูดอันมหาศาลของดวงดาวที่ยึดกันอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลได้คุณทำไม่ได้หรอกคุณทำได้อย่างเดียวคือน้อมรับนะครับน้อมรับตาม จักรวาลที่เขามอบให้คุณใครเปลี่ยนแปลงอยู่ต่อใครที่ขัดขืนนะครับก็จะอยู่ไม่ได้มันมีโอกาสที่คุณกับเขาจะจบเลิกลากันไปได้นะถ้าเกิดมันเกิด3ใบนี้เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบ มันไม่โอเคอ่ะมันเหนื่อยอ่ะกับการที่เราจะต้องคีปอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะจิตใจของคุณมันอ่อนแอจิตใจของคุณมันรู้สึกเหมือนแบบ อดทนไม่ได้อ่ะรอคอยไม่ได้อ่ะมันมีสิ่งแต่สิ่งปลุกเร้าของคุณอ่ะเพื่ออยากจะ action อยู่ตลอดเวลามันทำใจไม่ได้กับการที่เราจะต้องรอคอยทำใจไม่ได้จากแบบกลัวว่าจะสูญเสียเขาไปยิ่งคุณทำแบบเนี้ยเขายิ่งจากคุณไปนะครับเขาไม่อยู่กับคุณหรอกเพราะอะไรเพราะตัวคุณน่ะกำลังสู้กับเขาอยู่ตลอดเวลานะครับคุณกำลังสู้กับเขาอยู่ตลอดเวลาคุณกำลังก่อปัญหาอยู่ตลอดเวลาแล้วใครเขาจะอยู่กับเราได้ถูกไหมอันนี้คือผมพูดให้เปรียบให้ฟังนะครับไม่ได้แปลว่าโทษคุณว่าคุณเป็นฝ่ายผิดนะฟังดีๆนะครับผมพยากรณ์ไพ่เนี่ยให้เห็นภาพว่าถ้าคุณทำแบบนี้ปัญหามันจะเกิดขึ้นนะครับเขาก็ไม่ยอมคุณเหมือนกันนั่นแหละแต่ถ้าเกิดคุณพยายามปล่อยวางอย่าคิดมากอย่าคิดลึกอย่าคิดไปเกินกว่าสิ่งที่เป็นอย่างที่บอกว่าจักรวาลบอกว่าให้คุณต้องอดทนต้องรอคอยคุณก็ต้องอดทนคุณก็ต้องรอคอยนะครับผลของการรอคอยเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่เสมอนะบอกไว้ก่อนนะครับอะไรที่มันเป็น negative โยนทิ้งมันไปอย่าเก็บมันมาใส่ใจอย่าเก็บมันมาคิดมากนะครับแล้วก็พยายามสมดุล balance ตัวเองให้ดี ไพ่สองเหรียญเกิดขึ้นไพ่สองเหรียญเกิดขึ้นแปลว่าคุณต้องสมดุลต้อง balance ต้องรู้จักที่จะหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันและกันให้ได้อะไรที่มากเกินไปต้องลดน้อยถอยลงไปอะไรที่น้อยเกินไปควรจะต้องเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถามว่าอะไรบ้างผมบอกหลายคลิปแล้วแต่จะพูดให้ฟังอีกเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยฟังนะครับคือการที่ลดน้อยถอยลงไปเนี่ยแปลว่าอะไรบ้าง 1. อารมณ์ความรู้สึกความคาดหวังคุณควรจะต้องลดทอนมันลงไปอย่าให้มันเยอะจนเกินไปแต่อะไรที่เราต้องเพิ่มบ้างล่ะเช่นการดูแลการเอาใจใส่คู่ครองคนรักการ take care กับเขาให้มากขึ้นเข้าใจเขาให้มากขึ้นนั่นคือสิ่งที่คุณต้องเติมเพิ่มเติมเข้าไป นะครับ ดังนั้นเราต้องสมดุลให้ได้ระหว่างความอยากกับการได้รับนะครับมันต้องสมดุลเมื่อไหร่ที่ไม่สมดุลทุกอย่างก็อาจจะเกิดปัญหาได้ดังนั้นเนี่ย relationship เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะครับ มันแปลว่าเราต้องรู้จักกะเกณฑ์ต้องรู้จักเอาชนะการควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้แล้วตัวคุณเองจะเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะชนะดวงอ่ะ การชนะดวงอ่ะมันมีโอกาสเป็นไปได้นะถ้าเรารู้จักที่จะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดความสุขความสมหวังโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆหรือความหวังใหม่ยังรอคุณอยู่จากไพ่เดอะซัน ถ้าเกิดใครคิดว่าการรอเขามันเป็นการเสียเวลาคุณเลือกที่จะ move on คุณก็เลือกได้นะครับแต่ผมอยากให้คุณรอไปจนถึงสิ้นปีก่อนเพราะว่าอะไร เพราะตอนนี้ดาวมันถอยหลัง บางทีคุณอาจจะใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจมากเกินไป แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอัดอั้นมานานแล้ว มันเป็นจังหวะที่คุณจะได้ move on สักที อันนี้ก็โอเค ผมก็ยินดีกับคุณด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะ move on แต่ถ้าเกิดใครที่ยังเลือกว่าอยากอดทนอยากรอคอยก่อน เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง คุณก็อดทนได้ คุณก็รอคอยได้นะครับ มีไพ่ราชินีถือถ้วยอันนี้ขึ้นราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับ ใครที่กำลังอดทนกำลังรอคอยอยู่ มีไพ่สามไม้เกิดขึ้นด้วยนะครับสามไม้หมายถึงการอดทนการรอคอยการส่องก็ได้ ถ้าคุณส่องแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวคุณนั้นมีความปรารถนาที่อยากจะมีเขาอยู่ แล้วอดทนได้รอคอยได้ คุณก็ส่องไป แต่ถ้าเกิดคุณส่องแล้วมันเต็มไปด้วยอคติ มันเต็มไปด้วยในเรื่องของความรู้สึกที่แบบว่าเขาส่องใครเขากดไลค์ใครเขากด love ใครเขาชอบใครเขาอะไรยังไงเนี่ย จริงๆอย่าส่อง เพราะว่าส่องไปแล้วมันเป็น negative ส่องทำไม ส่องเราก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นไปเปลี่ยนแปลงอะไรกับความรักของเขาก็ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ไม่ได้ ดังนั้นก็ไม่ต้องส่อง ถ้าเกิดส่องแล้วมันมีปัญหาอย่าส่องนะครับ เราควรจะต้องพยายามทำ balance สมดุลหยุดนิ่งนะครับทำสมาธิไป ทำวิปัสสนาก็ได้นะครับสวดมนต์ไหว้พระหรือจะบริหารจิตใจการทำโยคะการทำสมาธิการทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณมีสมาธิกับการอยู่กับตัวเองนะครับอยู่กับปัจจุบันอย่าไปอยู่กับอดีตเพราะถ้าเกิดคุณก้มหน้าก้มตาอยู่กับอดีตเนี่ยดาวเสาร์ถอยหลังเนี่ยมันทำให้คุณนะมุ่งหน้าสู่อดีตเกินไปนะครับเหมือนกับถอยหลังลงคลองไปเลยอะเพราะว่าอดีตมันจะมารบกวนภาวะจิตใจของตัวคุณเองนะครับแล้วคุณก็ต้องพยายามอดทนรอคอยให้ได้วันของคุณจะมาถึงได้นะครับมีราชินีถือถ้วยเนี่ยแปลว่าอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าใจปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นอิสระต่อใจให้ได้คือการปล่อยวางไพ่ใบนี้คือไพ่ The World The World หมายถึงการจบสิ้นและการเริ่มต้นใหม่การปล่อยวางแล้วตัวคุณจะเข้าใจในเรื่องของสัจธรรมของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นแล้วตัวคุณจะรับรู้กับ ทุกอย่างแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าแบบคุณทุกข์น้อยลงอ่ะ มันไม่มีทางหมดทุกข์หรอกชีวิตคนเราอ่ะนะครับมันทุกข์อยู่แหละมันมีแต่ว่าทุกข์น้อยหรือทุกข์มากในโลกใบนี้เกิดแก่เจ็บตายตั้งแต่คุณเกิดมาคุณก็แบกสังขารตัวเองมาจนถึงณปัจจุบันนี้คุณยังคิดว่าคุณมีความสุขจริงๆสักวันไหม ไม่มีหรอกครับมีแต่สุขมากกับสุขน้อยและก็มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยไม่มีคำว่าหมดทุกข์และไม่มีคำว่า มีความสุข 100% จริงๆมันอยู่ที่ว่าตัวเรายอมรับมันได้มากแค่ไหนการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นนะครับไพ่ The World คือไพ่ของการสิ้นสุดและการเริ่มต้นคุณจะสามารถหลุดพ้นกับปัญหาในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ได้นะครับแล้วตัวคุณก็จะสามารถมีความหวังใหม่ของการก่อเกิดการกำเนิดและการเริ่มต้นส่วนไพ่10ถ้วยแปลว่าสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณปรารถนามันยังมีโอกาสเป็นจริงได้จากไพ่ของ The Sun คือความหวังใหม่ชัยชนะความสำเร็จ The 10ถ้วยหมายถึงการดูแลการเอาใจใส่การได้ในเรื่องของ commitment ความรักความสัมพันธ์การมั่นหมายการแต่งงานสิ่งต่างๆที่คุณยังต้องการเนี่ยมันยังมีโอกาสที่ยังจะได้อยู่แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะจัดกับเขาแล้วได้นะแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคุณกับเขาจะไปเรียกร้องกันแล้วได้นะครับแต่มันเป็นการสมัครสมานสามัคคีการเอาชนะกับในเรื่องของเวลานะครับแล้วตัวคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับเมื่อจักรวาลนั้นเปิดรับให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างน้อยที่สุดก็เดือนธันวาคมต้องรออีกหน่อยหนึ่งหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับถ้าเรารู้จักที่จะปล่อยวางแล้วก็ทำใจให้ดีที่สุดเยียวยาตัวเองให้ได้ทุกอย่างก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับปล่อยวางนะจากไพ่ The World สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ